นี่ก็จะเป็นกระป๋องกับขวดเนาะจ้ะแม่ต่ายจะไปขาย นี่ก็จะมีอยู่สามถุง เก็บสะสมไว้พี่น้อง อ๋อยามซื้อน้ำอิหยังสิมากินจะเก็บสะสมไว้เก็บไว้เป็นเงินให้เด็กน้อยล่ะพี่น้องคะ อ๋อ เด็กๆคนเก่ง ดีน่าไปใส่ถุงเท้าสิลูก Vi ska gå snart
Titta.
อ๋อแล้วไปซื้อยาให้เด็กน้อยนำจ้ะ อันนั้นก็เป็นกระป๋องสามถุงเนาะจ้ะแล้วอันนี้ก็เป็น เอ่อบิลค่ากระป๋องที่แม่ต่ายเอ่อ เอากระป๋องไปขายเนาะจ้ะนี่ก็สิบสามโครน นี่ก็สิบสามโครนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนนี้ก็สิบเก้าโครน ส่วนนี้ก็สิบสามโครน แล้วนี่ก็สิบสี่โครนจ้ะ ก็มีอยู่สี่ใบที่แม่ต่ายยังบ่ทันได้แลกเอาเงินเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่ต่ายเก็บสะสมไว้เนาะ ก็จังจะไปแลกเอาเทื่อเดียวแล้วก็จะบวกกับอันสามถุงนั้นนำนำเนาะจ้ะเนาะ แต่อันนี้เป็นเท่าใดเดี๋ยวหนูนับก่อน สมองบ่ได้ไปไวคือ เป็นวัยรุ่นพี่น้อง เป็นตามอายุไขล่ะสิบสาม บวกสิบสี่ บวกสิบสาม แล้วก็บวกสิบเก้า เป็นห้าสิบเก้า นี่ก็ห้าสิบเก้าโครนเนาะจ้ะเนาะนี่สี่สี่ใบ แม่ต่ายเก็บไว้ให้ลูกนั่นล่ะไปซื้อขนมขนมหรือว่าซื้อของเล่นอิหยังจั่งซี้ให้เด็กน้อย หนาวค่ะมื้อนี้หนาว ลม
Mamma, kan du se handen?
เอาดีน่าจะจับมือว่าซั่น คอยคิวขายกระป๋องอยู่ค่ะ
Nej, nej.
อะไรลูก โอ้ยเนาะ
Mamma,
จะไปทางคุณอ๋อ ไอ้ อันนี้นะ เฮ้ย เอ้ยไอ้
Aj. Nej, ja.
ส่วนใบเก่าก็รวมทั้งหมดห้าสิบเก้าโครนเนาะจ้ะส่วนใบใหม่ก็ได้สิบสองแล้วก็บวกอีกสามสิบเอ็ดเนาะจ้ะรวมเป็นเท่าใดหนึ่งร้อยโอ้ยเด็กน้อยก็รวมกันก็สิเป็นหนึ่งร้อยสองบ่หรือหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ล่ะ
Mina hämta. Också mer.
เดี๋ยวแม่ต่ายจะไปแลกเนาะจ้ะเนาะ
Här.
ถ้าคนก็หลายพี่น้องคนก็ไปแลกกระป๋องหลายนี่บิลเก่าเนาะจ้ะสี่แผ่นส่วนบิลใหม่ก็สองแผ่นเนาะจ้ะเนาะได้เงินรวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยสองโครนเนาะจ้ะจากบิลเก่าแล้วก็บิลใหม่มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะแม่ต่ายก็แลกตังไว้ให้ลูกแล้วสะสมไว้จ้าส่วนเด็กน้อยก็ได้กินขนมอันนี้เงินแม่ซื้ออันนี้เงินเอ่อขายกระป๋องอันนี้จะเก็บไว้เนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยกินขนมเดี๋ยวไป
Måla flaskor.
slänga det ไปทิ้งตรงนู้นหรออืมมันจะคว่ำไป slänga den då อ๋อยังเหลืออยู่ในถุงอยู่ <laughs> ซื้อยาให้ลูกนำจ้ะอันนี้ถ้าซื้อจากร้านยาเขาก็ได้ทันทีเลยเนาะจ้ะถ้าสั่งจากเน็ตมันก็ค่อยมือพี่น้องเด็กๆก็อยู่นี่จ้ะเอาแคตตาล็อกร้านเรียกเกียรติเนาะจ้ะเนาะสองฉบับ
Nej, mamma, inte nu.
ไว้ให้เด็กหน่อยเบิ่ง
Nej.
ไปลูกไปถอยรถก่อนจ้าอันล่างเนาะจ้ะเนาะอืมมาลูกมาไปข้าวน่ะเหรอไอ้กระป๋องก็เก็บได้กระป๋องหนึงพี่น้องอันนี้ก็หนึ่งโครนเด้อนี่เอาไว้สะสมอยู่บ้านหนึ่งโครนก็เกือบสามบาทบ้านเฮาเนาะเอาเอาเด็กน้อยเอาเอ้ยกลับบ้านไปเมียนเฮียนเมียนซ่านพักผ่อนพักผ่อนเด็กน้อยเขาก็เป็นน้ำมูกจ้ะ
Lika.
อ๋อเด็กน้อยอยากไปเล่นเอาบัดนี้เอาเดี๋ยวจั่งไปเล่นจักหน่อยซะ
Okej.
กันนี่นะ titta.
Mm. Nej, akta krokodilen!
อ๋อ ระวังลูก
Mamma, akta krokodilen!
อ๋อลูกระวังเหรอ
Nej, akta krokodilen!
เดี๋ยว
Akta krokodilen! Och så... Så... Och så... Och så... Hej, hej, mamma! Så... Och så...
เอ้ย Nu kan du åka.
Wait.
น่าเก่งจังเลยบ่ได้ใส่กางเกงกัน กันเปื้อนมาให้เด็กน้อย เพราะว่า <laughs> บ่ได้คิดว่าจะมาเล่นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เด็กน้อยเห็น
Mama!
เป็นสนามเด็กเล่นแล้วเด็กน้อยก็บ่อยากพลาดแล้ว
Take a look at satellite.
อ๋อลูก เด้อลูกอ๋อส่องดูเลยลูก
Come here. Here, Mama, come here.
ผมฮีดว่าซั่นแม่มานี่ว่าซั่นอะไรลูก อ๋อ
Mama, it's a satellite.
โอเคอ่ะ
It's a telescope.
ทำ โอ้ titta ละลูก
You can I can take a look at.
แม่โม <laughs> แม่ยื้อบ่ถึง ลมหนาวพี่น้อง
Det är förra. Okej. Fast Nej, det måste mitten. Inte fäsa. Nej, att huvudet. Lina, huvudet is dead.
Slänga sopor. เก่งมากเลยลูก
Lina tar Mamma.
Duktig.